หัวร้อน
ไม่อยากไม่อยาก
จะบอกว่าเยอะ
เดี๋ยวพี่ไปยืนตรงนั้นนะ ไปสิ เอา figure ไหม
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไม่
จะไปเหรอ
ไปเดือนไหนอ่ะ
ไม่บอก
เอ้า
รอบนี้จะไม่บอกแล้วจะไม่อะไรเลย จะไม่ถ่ายรูป
เออรอบที่แล้วเธอก็ไม่บอกอ่ะ
ฮะทำไมไม่ถ่ายรูปอ่ะ
เออทำไมอ่ะ
ไม่ลงไอจีจะไม่อะไรเลย
ทำไมอ่ะ
เธออยากสมา
เธออย่าใจร้ายสิ พี่ความคิดถึงมันไม่
ทำไมอ่ะ ทำไมไม่ถ่ายรูป
เออทำไมไม่ถ่ายรูปลง
ทำไมไม่ถ่ายรูปอ่ะพี่
ทำไมอ่ะ
ทำได้
ใช่จบไหมจบไหมจบไหม
เราเล่น
ทำไมเธอทำอย่างนี้ล่ะ
อ่ะไม่จบ
ตบไหมตบ
เดี๋ยวจะไม่ได้จริง
เออจะไม่ได้อะไรคนอื่นด้วยความโดน
อาชาเพื่อนเราอยู่สหรัฐจะกลับมาจะจะเอาอะไรไหม
คนที่ได้งานแล้วเหรอ
ยัง ยังเนี่ยมันรวย
คนเดียวกันปะ
คนเดียวกัน
ไม่อยากครับจบ
แต่นางไปหาซื้อหูฟังให้ให้เธอแล้วแหละ นางหาซื้อหูฟังให้เธอแล้วแหละกระชา
เยอะ
เธอซักแจ็คเก็ตมั้งไหมอ่ะ
พี่ซัก ออกบ่อยไม่ทัน
เปลี่ยนชุดไหม เขาให้เสื้อมาจากกี่ตัวสไมลี่เฮา
สุดทีแล้วได้มากี่ชุดอะเสื้อ พี่แพรหลบหน่อยจะกลับไปทางเดิมไม่ได้แล้วได้
นี่
แน่แน่แน่ ไม่โอเคอะ
ขอตัวนะครับ
พี่นาขอรูปนึง หนีเพียงคนพอ
ขอรูปหนึ่ง
เราไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
หลิงหลิง
ไม่บอกไม่บอกอะไรเลย
ขอรูปหนึ่ง
ใจร้าย
ไม่บอกอะไร
เยอะไม่สนุกหรอก
ขอรูปหนึ่งหนึ่ง พี่พี่ ขอคลิปให้มันโดยที่ไม่ได้มันไม่ได้ขอเองได้ไหมมันอยากได้
มันเหมือนกัน อ๋อ
โอ้โห
พี่ขอรูปหนึ่ง
ฮัลโหล
ขอตัวครับ
พี่ชา
เอาหัวไปด้วยพี่
เราไม่ได้สามสิบคนปลอบใจหน่อย
บอกจ้ะ
อาชากำลังใจหน่อยวันศุกร์เราเข้าห้องสองกล้องแล้ว
สู้ๆขอให้ หายไวๆสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ
ยังไม่เป็นอะไรแค่สองกล้อง
อะไรนะ
รูปหนึ่งรูปหนึ่งหนึ่งสองสาม
หามะเร็งลำไส้
พรุ่งนี้กี่โมงอ่ะ
พรุ่งนี้ไปไหนอ่ะ
กี่โมงอ่ะ
พรุ่งนี้ตามไม่ได้ครับ
กี่โมงอ่ะ เราอยากรู้เวลาที่เธอตื่น
ไม่ผมจะไม่บอกอะไรทั้งนั้นวันนี้
โอ้
ใจร้าย
พี่ชาวันเสาร์พี่ชาไปกี่โมงคะ
ร้องหกโมง เขาบอกแต่ว่าร้องหกโมง
เราถามพี่คาชา
เอาเอาตบตบจริงนะเนี่ยตบ
ตบเลยตบ
ไม่ได้ตบจริงนะเนี่ย
พี่ชา
พี่ชาพี่ชา
พี่ชาเนาะ
พี่ชาอยากถ่ายรูปคู่
เวลาเขาถ่ายไม่รู้จักถ่าย
ถ่ายรูปคู่ยิ้มเห็น
เวลาเขาถ่ายไม่รู้จักถ่าย
ลาลีมึงหนึ่งสองเห็นปลา happy มีความสุขค่ะ
น้องยังไม่ถ่ายรูปน้อง
พี่คาชา
น้องยังไม่ได้ถ่ายน่าจะดีพี่ชาน้องยังไม่ได้ถ่ายเลยอ่ะ
พี่คาชาหนูก็
น้อง
น้องยังไม่ได้ถ่ายเลยอ่ะ
หล่อใจดีมีเวลาให้เปล่า
พี่ชาขอมือหน่อยค่ะ
เฮ้ยขอมือ
พี่ชาปฏิทินอ่ะ วันเสาร์ได้ไหม บ๊ายบาย เดี๋ยวว่าไปรถตู้เดี๋ยวนี้ค่ะ กลับบ้านสิคะลูก
กินข้าวไหม
ไม่กินแล้ว พี่จะอ้วกแล้วเนี่ย
ไม่กินไง
จริงๆเดี๋ยวลงไปกับน้องก็ได้เนี่ยเพราะเราจอดข้างล่าง
ก็ลงดิ ลงรถตู้ ไป